บินสูงแล้ววัน ตามฝัน แล้วพาย มันย่อมเป็นได้ ไม่ต้องเสียใจ
ออก จากแปดริ้วโดยผ่านเส้น แยกคอมเพล็กซ์ ครับ
ชีวิตคนเรา เท่านี้ใช่ไหม เหนื่อยมาเท่าไรอยากเพียงได้หลับ สบาย
ทองครับ พักผ่อนตามอัธยาศัย ยังสดชื่นอยู่ครับ พร้อมจะเดินทางแล้วอีก8 โล เจอพระธาตุบาโย อ้าวก็ไปเรื่อยๆ หากันหลายเสือด้วยกัน เนี่ย เขียวสันตามติด บรรยากาศ แข็งแกร่งมาก เส้นทางเข้าวัด ร่มเย็น
เพียงแค่ไออุ่น ให้หนุนพักพิง เพียงแค่พออิ่ม ไม่เดือดร้อนใคร
นี่คือเนินชันแถวลาดกระทิงครับ เป็นเนินชันที่สุด ของการเดินทาง สังเกตนะครับ ขึ้นกันได้ ใช้ความเร็วต่ำมาก นี่มองเห็นจากไกล ทางเข้าหนองปรือกันยาง สมาชิกพักเครื่อง ครับ ดับร้อนด้วยน้ำเย็น อันนี้คือขาแรงครับ เสือจำลอง จอมอึด ตอนนี้เกือบจะบ่ายโมงเดี๋ยวเราไป ปั่นไป หาจุดพักกินข้าวอาหารตามสั่ง ชิวๆครับจะถึงอยู่แล้วเดินทางมา ถึงแยกทางเข้าอ่างเก็บน้ำคลองสียัด ก็ เส้นทางร่มรื่นวันนี้รถ ไม่มากเท่าไหร่ ข้างหน้าก็ทางแยกครับ ร้านค้าที่เคยอยู่ตรงมุมตรงนี้ก็ถูกรื้อทิ้งไปแล้วนะครับได้มาปั่นอยู่ บนเขื่อนสียัด อำเภอท่าตะเกียบ คู่หูครับ เสือพันดุ วันนี้ดุมากไม่ยิ้มเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะลงอ่างนะครับ อ่างน้ำข้างล่าง ชมบรรยากาศอ่าง วันนี้น้ำ เงียบสงบ ครับ ปั่น เรื่อยๆครับลมเย็นมาก น้ำเย็น สัก4 โมง 4-5 โมงเย็น
แค่สักคน อยู่เคียงข้างกายพอเท่านี้เองเราคงได้หลับ ฝันดี เราจะพบนิยามคำว่าพอ แค่รู้พอ เพียงเท่านี้เพียงชีวิตพอใจในสิ่งที่มี ไม่วุ่นวาย
ครับและนี่คือบรรยากาศณจุดกลางเต็นท์ <coughs> ก็เพิ่งจะเสร็จสิ้น อาหารมื้อเย็นไป ก็พักผ่อนตามอัธยาศัยครับ เก็บข้าวเก็บของ เดี๋ยวเราจะ ลงอ่างนะครับเดี๋ยวจะไปเล่นน้ำ ที่อ่าง เก็บน้ำ สียัด
จะมองสูงหรือต่ำไปทำไม เพียงแค่เลี้ยวมองข้างกายจะพบคนที่พอดีกับเรา ไม่คิดเสียใจ ในสิ่งที่ไม่มี มองที่เรามี ล้ำค่ามากมาย ไม่ต้องไปเปรี
เส้นทางแบบนี้ครับ ช่วงแรก ก่อนจะขึ้นสันเขื่อน สมาชิกก็ ทยอย อำลา อ่างสียัด คงมีโอกาสได้มากันใหม่ เย็นสบายอากาศตอนนี้ลมเย็นไฟข้างล่าง จากจุดที่กางเต็นท์นะครับ เป็นวิวอย่างนี้ ร่มรื่นสวยงามเป็นธรรมชาติ และนี่คือสูสีครับ ของอีกติดขั้นสองแล้ว ที่พัก สมาชิกกลุ่มล่าสุด40 องศา
รีบกินแบดก่อนจะได้เข้าไปแบบ
ครับ
ลงซุปได้ดี
ตอนนี้ต้องพึ่งซุปไก่แล้วครับ เป็นด่านสุดท้ายแล้ว ถ้าหมดจากซุปไก่นี้
ก็ต้องตบด้วยน้ำแดง
ต้องน้ำแดงด้วย
เพิ่ม
ครับน้ำแดง
ไก่ไม่ได้แล้วจะเอาอะไรเนี่ย
น้ำตาล เพิ่มน้ำตาลในเลือด
ชุดนี้มีอะไรก็ต้องรีบตัดสินใจนะครับเพราะ stage ต่อไปนี่
เขาล้วนๆ
ครับ อยู่กับอุณหภูมิ 40 องศา ตลอดเส้นทางไม่มีร่มเลย เดินทางเข้าแยกทุ่งสะเดา เหลือระยะเวลา ระยะทาง 6 กิโล ครับ ไป เลี้ยงเดี่ยวอย่างนี้ครับ เพื่อความปลอดภัย ขณะนี้เดินทาง เลียบชลประทาน มุ่งหน้าตำบลดอนทราย ท้ายด้วยรถแท็กซี่ครับคลิปนี้
สุขที่แท้คือการได้มีวันนี้ ทุกๆวัน มีกันและกัน ก็พอ เพียงพอ